มาชมการทอเสื่อ หรือภาษาอีสานว่าต่ำสาด <laughs> เบิ่งผู้กลุ่มแม่บ้าน การรวมตัวของกลุ่มแม่บ้าน เพิ่นมาตำซอยกันดีดีจ้า เพิ่นน่ะเบิ่งเพิ่นกว่าสิได้แต่ละผืน เฮ็ดสาดขาวบ่นี่จ้า มีเฮ็ดตั้งแต่สาดสี
สาดลาย
แต่สาดลาย
สาดขาวบ่ได้เฮ็ด
มันตำง่ายกว่ากันบ่
บ่
หรือจั่งใด
ได้ลาย
อยากได้ลาย
เออบ่ได้ขาวสาดลาย
ให้มีสีสันสิบ่ อืม หน้ารถค่ะ
ทีนี้เราพอน้ำก็ได้
หน้ารถนะคะ เอา สิได้แต่ละผืน แง่ แง่สาด อันนี้ฟืม อันนี้ฟืม
ต้องซอยสีนะ ให้ดู
อันนี้คือแจงนี่คือหยัง กว่าจะได้แต่ละผืน เจ็บมือบ่ยาย ปวดแอวบ่
ทุกอย่างเจ็บมือแล้ว ปวดเอว เอวก็ปวด
อืม ผู้เพิ่นสอยผือเพิ่นก็สอย มันอันใหญ่เพิ่นก็ต้องสอยออกหั้นนะ นะ สาด โอ้ ได้หลายตั่วนี่สาดพู้นน่ะ สาดที่ตำแล้ว แม่น แม่นบ่ยายพู้นน่ะ
แม่นดูมัดไว้
อันนั้นตำแล้วแม่นบ่
มัดไว้มัดเป็นมัดกัน
ก็สิได้ โอ้ ปวดเอว ปวดหลัง ปวดเอว คือบ่เหยียดขาออก คือนั่งพับเพียบ
ปวดกระเยียดขาเนี่ย
อืม เบิ่งเพิ่นตำสาด อืม อืม ก็ตำ คนละสี ตำคนละสี นี่ อันนี้สิเป็นสีหลาย ใส่สีหลาย ใส่สีน้อยแล้วแต่ แล้วแต่ผู้ตำติ อืม อืม แต่ละฟืมสิมีสองคนในการต่ำ สลับกัน ผู้หนึ่งต่ำผู้หนึ่งแหย่ อืม ก็สิได้ มื้อหนึ่งได้จักผืนได้
ถ้าเฮ็ดดีดีก็ได้สองผืน
เฮ็ดดีดีได้สองผืนอยู่แม่นบ่
สองผืนกว่าจ้ะ สิสามผืนพู้นล่ะล่ะ
สองผืนสามผืน แล้วแต่ความยากความง่ายของสี
เออ เราออกดู๋
สีสาด
แล้วแต่ บ่แม่น คือเราออกจากโรงดู๋
อืม ถ้าออกดู๋ก็แล้วช้า
ก็ได้ ถ้าออกดู๋ก็แล้วช้า อยู่กับเราเฮ็ดเวียก ถ้าเราตั้งใจเฮ็ดมันก็ได้
ผู้แหย่ผู้ต่ำ กว่าสิได้แต่ละผืนเนาะ อู้ ปวดหลังปวดเอว อื้ออื้ออื้อ มีโครงฟืมมีด้าย มีไม้ขัด นี่จ้ะ แต่สมัยแต่กี้หนูก็ต่ำอยู่แต่กี้ เป็นคนแหย่ เออ เป็นคนต่ำ เปลี่ยนกัน ซื้อหยังอีก
แค่หน่อยถุงเดียวนี่ไง มันต้องตัดปีกมันตัดมันสวยแล้วล่างกินได้เลย
เวลาเราตำเสร็จแล้วเราก็เอาไม้ขัดลง สาดค่อยด้ายมันค่อยบ่ยาน อันฟืมนี่เพิ่นบ่ทันได้เซา ฟืมนี่เพิ่นบ่ทันได้เซา อือ มีแต่อันใหญ่ใหญ่
ปากใหญ่
เงินไผ เงินไผ ฮะ มาแต่ไส อือ อิหยัง เงินไผ ฮะ ไปเอาของไผมา
เซาเดี๋ยวก็เบิดสีนี่ก็เซาแล้ว
อืม เพิ่นตำให้มันแล้วลูก
ยังเหลืออยู่หลายปานใดบุ
นี่ละเบิดเบิด
เบิดแล้วสิเบิดตานี่ก็เซาแล้ว
ตานี่ก็ เบิดตานี่ก็เบิดสี
ก็เบิดสีแล้วเดี๋ยวก็เซาแล้ว
เบิดสีเขียวแล้ว
ปิดพัดลมให้แน่เก็บพัดลมให้แน่ เอาก็ยังบอกเก็บให้เนาะ
อือฮึ
ก็ยังว่าให้เก็บของ มันเป็นอย่างเออปิดเลยบัดนี้
อืม เบิ่งเบิ่งเบิ่ง หือ
ใส่ก็บ่ได้ถอดถอดปลั๊กเบิดเลยได้อแม่เอ้ยถอดเลย เออถอดเลยถอดเลย
เบิดสีแล้วเส้นสุดท้าย
อืมเบิดสีแล้ว
เออ
หมดสีพอดี
สีเขียวมันเบิด
เบิดสีบ่อยากแซ่อีกมันสิค่ำมันสิมืด
สีเขียวหมดแล้ว
อืมค่ำหมดแล้วมั้ง
เราจะตำต่อมื้ออื่น มื้ออื่นก็แล้ว
ตามตามเสร็จไหมไหม
อ่ะเอาลงมาเก็บแปะ
อืม ถือไว้ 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 เออ พอดีมื้ออื่นตำแล้ว
เสร็จบาดนี้
เสร็จ
อืมอ่ะ
เอาอันนี้ลงเรียบร้อยแล้ว
ลงแล้ว
ลงแล้ว
อืม
โอเคเรียบร้อย